ส่วนสูงล่ะครับ
ส่วนสูง142ครับตัวนี้
142 ท้องกับพ่ออย่างเนาะ
ครับ ท้องตัวนี้ท้องกับท้องสุก
ครับ ทองสุกทองสุก
ครับ
ครับพี่น้องครับนี่ก็สิเป็นอีกคอกหนึ่งของเสี่ยเรวัตเพิ่นนะครับเด้อครับ ก็สิถือว่าเป็นคอกเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละพื้นที่เนาะครับเนาะครับก็สิขออนุญาตแบ่งออกเป็น2คลิป เป็น EP 1 EP 2แล้วกันครับมื้อนี้อีกคอกหนึงนี่ก็สิเปิดคือกันเนาะครับเนาะ
ครับเปิดด้วยกันครับผม
ครับเอาเริ่มจากตัวผู้นี่แหละครับผม
ครับ
เป็นจังไดสายเลือด
ตัวผู้นี่ตัวนี้เป็น ลูกเจ้าโชคดีครับลาดนาเพียงผสมจริง
อ๋อลูกเจ้าโชคดีตัวนี้เนาะที
ครับผม
่เป็นพ่อคุ้มฝูงของคอกที่แล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่เลยครับเด้อพันธุกรรมที่พี่น้องสิได้ติดจากในท้องไปในท้องก็คือตัวนี้ครับ
ครับ
จักปีแล้ว
ตัวนี้3 ปี 4 เดือนครับผม
3 ปี 4 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ ผลผลิตลูกเขาก็ตัวใดเนี่ย
นี่ครับออกเมื่อวานนี่ครับตัว
ออกมือวานตัวแรกเลยบ่หรือมีหลายอยู่
ตัวนี้ตัวที่3ครับ
ครับผมเดี๋ยวสิให้เมืองนะครับด้านนี้ลูกเขาลูกสาวเนาะ
ครับ ครับ ครับผมได้ลูกสาว
ครับเดี๋ยวให้เมืองพันธุกรรมเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ตัวผู้ตัวนี้เปิดไว้150,000 บาทครับผม
150,000 บาท
ครับผม
สายเลือดปูยาเขาจังไดมาจังไดครับตอนนี้
ผู้ยา เป็นลูกของเจ้าโชคดีผู้เขาน่าจะออกมาจากไอ้ ตัวเจ้าโชคดีนี่ออกมาจาก กำนันโปนไหมครับผม
อ๋อครับ
ครับออกมาจากขอบคนเลย
ครับเพื่อถามเพื่อพี่น้องบ่ฮู้เนาะ ทบทวนสายเลือดจังหน่อยมาจากพุ่นละเนาะกำนันโปรดพุ่นละเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมสายเลือด ปูยาเขา
ครับ
นี่เด้อครับเด้อขอ
อายุ
หมุนตัวหน่อยครับ เป็นจังไดคันเอาไปเลี้ยงสิเลี้ยงยากบ่ครับหาพี่น้องอยากได้ไปคุ้มฝูง
บอกครับหูจักว่าเนี่ยครับขี้ได้ครับเลี้ยงหน่อยขี้ได้
โอ้ขี่ได้อยู่เนาะ
เลี้ยงหน่อยขี้ได้ผู้ใหญ่ขี้ได้ครับ
ครับผมสูงหลายปานใด
สูง146ครับผม
สูง146
ครับ
ครับพี่น้องก็ต่อรองได้คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับผม
ครับต่อรองได้คือเก่า
ครับ แข้งขาดีแข้งขาดีครับดีแน่แต่ หางถือแม่เหยียบตะหน่อย ครับ
หางแม่เหยียบแต่น้อย
ครับ
พี่น้องเมืองไข่เด้อครับเด้อนี่เอา แข้งขา ขี่หลังได้
ครับขี้หลังได้ครับ
ครับถือว่าเชื่องเนาะครับเนาะ ชี้โชว์มึง ครับผม เจ้าของ100 โล
หูครับหูครับ
เจ้าของ115 โล
เจ้าของ115 โลขี่ได้เนาะ
ถอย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 ปืนถอย ถอยปืนถอย
ถอยปืนขี้ได้หูครับ
ครับผม โอเคครับ นอกจากนี้แล้วสิมีตัวใดอีก
ตัวแม่ลูกนี่ครับลูกเจ้าปุ้ย
ตัวนี้เจ้าปุ้ยเนาะนี่เนาะเดี๋ยวมาเมืองพันธุกรรมของเจ้าปุ้ยตัวแรกที่เห็นนะครับเนาะพี่น้อง ครับ ถือว่าสวยเลย ครับโคมนี่
ใส่นี่หนูไม่นี่ลูก
ให้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ได้ครับผม
โคมนี่
พวกนี้ได้ลูก3ตัวแล้วครับตัวนี้แหละครับตัวที่3
ครับมาเมืองพันธุกรรมของเจ้าปุ้ยตัวที่3บ่เป็นลูกสาว
ครับตัวนี้ตัวที่ 3ครับ เป็นลูกสามเอ้ยลูกสาวครับ
เดี๋ยวได้ครับเด้อ นี
ออกเมื่อ่วานนี่ครับ
ตาแต้มแก้มจำอ่องคอ ครบ
ครับมาครบ
ออกเมื่อวานสูงหลายปานใดครับตัวนี้วัดบ่
สูงร้อยเอ้ยสูงไอ้74เซนครับตัวนี้
74
ครับ เพิ่งได้ 1วัน1 วันเต็มๆครับ
ลูกสาว ครับ มาเมืองแม่เขาบัดที่นี่ แม่นี่ครับเด้อครับเด้อเกิดจากให้ลูกจักตัวแล้วครับแม่เนี่ย
แม่ได้3ครับ ตัวนี้ตัวที่3ครับผมเป็นลูกผสมมูลา
ตัวที่ 3 แม่ตัวที่3นะครับได้ลูกตัวที่3สายเลือดมูล่า
ครับ ครับผมลูกแกจะเป็นลูกผสมครับ ลูกผสมมูลาตัวนี้
ลูกผส
มาลูกมา
มยังติดมูล่าอยู่เนาะ
ครับ ขาดยาจักน้อยขาดน้ำเลี้ยงจักน้อย
ครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาติครับบ่มีหยามีห้ำบ่มีห้ำ
เปิดไว้เท่าไหร่โคมนี่ครับเปิดไว้เท่าไหร่
คมนี่เปิดไว้15ครับผม
เปิดไว้15เนาะ
ครับก็พร้อมลูกน้อยเนี่ยแหละครับ
สูงหลายปานใดครับ
ตัวนี้สูง137ครับ
137
ครับผม
นะครับเด้อ ยืนบนคอนกรีต เสียเลวัดสูงหลายปานใด
ผมสูง173ครับ
173 นะครับเด้อ
ครับ
ส่วนควาย137ขอเมืองไทยนะครับเมืองไทยพี่น้องชมไทยเนี่ย
ไม่หนูถ่ายมา
ดามงอนออกแต่ละเป็นพยาบาลเนี่ยนะ
เมืองไทยนะครับเด้อ กสิขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ ขาดเฟี้ยงขาดหัวอาหารเนี่ยครับบ่ได้กินหัวอาหาร
บ่ได้กินหัวอาหาร
ครับ
ครับ
มีแต่หญ้าได้พอเล็มนี่แหละครับผม
มีข้อมูลนี้ยังเพิ่มเติมให้พี่น้องหูบ่ ตำนงตำนี้มีบ่ครับ
ตัวนี้ตำหนิบ่มีครับผม
บ่มีเนาะ
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ
ครับ พี่น้องครับโทรมาคุยรายละเอียดอย่างอื่นเนาะ
ครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาคุยเสียเรวัตเบิ่งครับผมครับขอชมตัวต่อไปครับ
ครับ มา มาลูกมา
มาเมืองอีกครับพี่น้องอันนี้สายใดเนาะสายเลือด
อันนี้ลูกผสมมูลาครับผม
มูล่านะครับเด้อ
ครับ
ให้ลูกจักโตแล้วเนาะนี่
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับผมแม่สาวท้องแรกครับ
แม่สาวอยู่ได้ครับหน้าตากันสาวๆอยู่นะครับเนาะท้องแรกจักเดือนแล้ว
ครับ ท้องนะจะได้อยู่ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนส่วนสูงแล้วครับ
ส่วนสูง142ครับตัวนี้
142 ท้องกับพ่ออย่างเนาะ
ครับ ท้องสุกครับผม
อ๋อท้องสุก
ครับผมตัวนี้ท้องกับท้องสุก
ครับ ท้องสุกท้องสุก
ครับ 142ครับตัวนี้
142
ครับ
ถือมาอันเดียว
ขอชมไทยนะครับชมไทยเนี่ย
ครับบ่ต้องดึงมาอยู่นั่นอยู่นั่น
นี่นะครับเด้อ142เจ้าของร้อย เจ้าของสูงร้อยเท่าใดก็70เท่าใดก็
ผมสูง173ครับ ครับ
73นี่ครับเทียบเมืองมูล่าพี่น้องอยากได้
ครับ
สายเลือด มูล่าครับเลือดผสม
ครับ หูครับหูขี้ได้คือกันตัวนี้
มูล่า หูขี่ได้เนาะ
<laughs> ครับครับตัวนี้ขี้ได้ คือกันแต่มันเปื้อนเนี่ยจักหน่อยบ่ได้ล้างบ่ได้เตียง
นี่นะครับเด้อ
ครับ ตอนนี้ก็มีหางน้อยหนึ่งครับถือไว้
ตำนี้หาง
ครับผม
ใส่เป็นยังก็
นี่หางน้อยหนึ่งครับ
มูล่าก็สิหางดอกเนี่ย
ครับผมหางน้อยเดียวใส่เทียนน้อยเดียวครับ
ครับ
ครับนิดเดียว
ตำนี้ก็สิมีหางดอก
ครับ
แต่ว่าเขาก็มาลุ้นเมืองลูกเขาเนาะ
ครับ
บ่ทันเห็นลูก สายมูล่าก็สิได้ส่วนดีก็คือเรื่องน้ำนมกับความสูงเนาะ
ครับผม
พี่น้องมักสายนี่ก็
มาดึงไปดับดึงไปคุณ
ติดต่อเขามาเมือง ครับ มีอีกบ่ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้
ครับ
มีซื้ออื่นบ่ล่ะสาวนี่
ตัวนี้ปังปอนครับผม
ปังปอน
ครับ
ครับผมพี่น้องมักปังปอนก็ติดต่อเข้ามาเมืองเนาะ
น้องปังปอนสูง 142ครับ
ครับ เปิดไปเท่าไหร่ก็ผมถามไป
ตัวนี้เปิดไว้15ครับผม 110,000นะเอ้ย150,000ครับผม
เปิดไว้ แสนกับ 5,000
เอ้ย 150,000ครับผม
แสนกับ 50,000ครับขออภัยหลายๆเนาะ
<laughs> ครับครับผม ครับ
ครับเปิดไว้แสนกับ50,000นะครับเด้อทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต่อรองกันได้คือเก่าเนาะ
ครับ ครับผม
ครับต่อรองได้คือเก่าครับขอชมตัวต่อไปครับผม
ครับ
ครับพี่น้องเบิ่งอีกตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ลักษณะเจ้าเนื้อมาเลย
มาลูกมา ครับผม
ท้องใหญ่แล้ว
ครับ
ครับซื้อจังใดล่ะครับเนี่ย
แม่พิมพ์ครับผม
พิมพ์เนาะ
ครับผม
แม่พิมพ์อายุหลายปานใดเนาะจัก
ตัวนี้อายุ6 ปีกว่าเนี่ยครับ
ให้ลูกจักโตแล้ว
ให้ลูกมาแล้ว2 ตัวครับ
ลูก2โต
ครับผม
ครับตอนนี้อยู่น้ำเฮามีบ่ลูก
กะติดทองเจ้าปุ้ยนี่ครับ ครับติดทองเจ้าปุ้ย
อ๋อ มีแค่ติดท้องเนาะ
ครับผม
ครับเจ้าเนื้อครับพี่น้องตัวนี้ สูงหลายปานใด
ตัวนี้สูง133ครับ
สูง
ครับ
133จักเดือนแล้วครับท้องเจ้าปุ้ย
ท้องกะใกล้คลอดแล้วล่ะครับผมประมาณ8 เดือน9 เดือนแล้ว
แก่แล้วเนาะท้องเนาะเอาฟังราคาเลยครับนี่
ครับ ตัวนี้เปิดไว้70,000 บาทครับผม
70,000 บาทครับพี่น้อง 133เนาะ
ครับผม ครับ
ท้องที่ 2กับเจ้าปุ้ย
ครับ ครับ
คันพี่น้องมักลักษณะเจ้าเนื้อนะครับเนาะ
ครับ
นี่ สายเลือดเขามาจากใดแล้วครับเนี่ย
ก็เป็นบ้านๆเขาเนี่ยแหละครับผม
บ้านๆเดี๋ยวเนาะ
ครับผม
ครับสายเลือดกับบ้านๆนะครับเด้อ
ครับ
เปิดไว้70เท่าไหร่
เปิดไว้70,000 บาทครับ
70,000ถ้วนเนาะ
ครับผม
พี่น้องมาต่อรองมาถามเมืองตำหนิครับอัตลักษณ์ก็ได้นะครับเด้อกำไรขาก็ถือว่าน่าพัฒนาต่อ
ครับ ครับ
ในราคานี้ก็ น่าสน ทองใหญ่ๆครับผมอ้าวมีอีกบ่ครับ ครับเดี๋ยวยังอีก แม่หนึ่งนะครับเนาะให้พี่น้องได้เมือง รายละเอียดบ่ครบถ้วนจังใดครับฝากนะครับเด้อพี่น้อง
มา
โทรมาถามเพิ่นเมืองเสียเรวัต
มาลูกมา มาเร็ว
เรวัตฟาร์มบ้านไผ่ ครับ ตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวสุดท้ายซื้อจังไดเนาะ
อันนี้แม่พ้อยครับ
แม่พลอยครับแม่พลอยครับสูงหลายปานใดครับ
ครับ ตัวนี้สูง134 35นี่ครับผม
134 35
ครับ
ครับผมท้อง
ท้องเจ้าปุ้ยเหมือนกันครับผม
เจ้าปุ้ยจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ท้องได้5 เดือนแล้วครับ
ท้อง5 เดือน
ครับ
มีพ่อคุ้มฝูงนี่ก็ดีเนาะ
ครับ
ผสมหลอดก็สิติดยากเนี่ย
ครับผม
<laughs> ครับเบิดหลายแล้วผสมหลอดนี่
ครับเบิดหลายเครื่องหมอเพิ่นบ่มีเวลานำแหน่ก็เลยได้พอคุ้มฝูงมาใส่
ครับ ครับ
ครับ
ท้องแรกบ่ครับนี่ท้องสาวบ่
ตัวนี้ท้องแรกครับ
ท้องแรกอยู่เนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอเมืองไทยเนี่ยครับ เมืองไทยนะครับเด้อ หางก็ยาวดี สูงเท่าใดก่อน103
134ครับ
34ครับพี่น้อง หางยาวดี โอ้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้75,000ครับผม
ตัวนี้75,000เนาะ
ครับผม
ครับ75,000มีข้อมูลอันใดเพิ่มเติมอยู่บ่ครับ สายเลือดเขาบ้านๆบ่คือจั่งใด
สายเลือดกับบ้านๆนี่แหละครับผมครับ
บ้านๆเนาะ ครับ เป็นสายเลือดบ้านๆ
เอาไปพัฒนา ได้อีกผู้เกษตรกรผู้มัก
ครับผม
ครับ
เกษตรกรผู้มักก็เอาไปพัฒนาต่อได้อีกเนาะ
พัฒนาได้ต่ออีก ครับ ครับผมเพราะว่ามันกัดอ้างกัดเลี่ยมตนเลี่ยมโตมันกัดกับพ่อเบิ้งอยู่
ครับ
<laughs> นี่นะครับ
ครับผม
บ่มีตำหนิหม่องใดครับตน
ข้อมูล ครบถ้วน เพิ่มเติมบ่
ครับบ่มีครับผม
บ่มีเนาะ
ครับคันอยากได้อยาก มาแวะมาหากันเบิ่งชมกันเบิ่งก่อนก็ได้บ่ซื้อบ่หาบ่ว่าครับมาแวะมาชมเบิ่งก่อนก็ได้ครับมาเบิ่งตัวจริงก่อน
ครับ
ครับ
กรณีมี2คอกนี่คอกนี้นี่สิติดต่อมาเบอร์เดียวกันนี่แหละเนาะ
แม่นครับเบอร์เดียวกันครับเพราะว่า
ครับแต่ว่าคอกอาจสิห่างกันแน่เนาะ
ครับผมเพราะว่าหยามมันบ่พอกัน <laughs> กันเอาไว้นำกันมันสิหลายพอ
ครับผม
ครับ
พี่น้องครับก็ได้แบ่งออกเป็น2 EP นะครับเด้อ
ครับ
ครับพี่น้องสิได้บ่ได้เบิ่งคลิปยาวเบิ่งคลิปอาจสิสั้นๆแน่
ครับ
ครับผมสุดท้ายก็คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้คือเก่าครับเรวัตฟาร์ม
ครับ
สะเดาหวานรีสอร์ทนะครับเนาะ
ครับผม
สะเดาหวานรีสอร์ทครับผม ก็ขอฝากพี่น้องไว้ท้ายอีหลีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ